สวัสดีพ่อมดแม่มดและเหล่ามักเกิลทุกท่านนะครับ ผม AzzarAZakura อยู่กันในเกม Harry Potter Magic Awakened เช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะจะแนะนำแบบว่า trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับแบบว่าผู้ที่ยังไม่ทราบเนาะใครทราบแล้วก็ฟังเพลินๆไปแล้วกันนะฮะก็ อ่ะ จากหลังจากกิจกรรมแบบเกลเลียนเรียกหานะครับก็ผ่านมาหลายวันและกิจกรรมหมดไปนานแล้วแต่ว่าบางคนยังไม่ได้ใช้โกหรือว่าใครที่ดองโกไว้เยอะๆนะฮะแล้วแบบว่าฉันอยากจะแบบเลเวลแบบเพิ่มขึ้นไวๆอ่ะ ก็ ผมมีวิธีก็คือเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะ let's go แนวทางการอัพการ์ดนะครับให้เราจะเน้นเลเวลนะครับตอนนี้คือ ผมจะไม่ได้เน้นการ์ดเป็นสายไหนแล้วเพราะว่ามีให้เล่นครบทั้ง3 Echo แล้วนะครับตอนนี้ผมจะอัพการ์ดแบบ ไปเลย นะฮะ ก็เรามาดูที่การ์ดนี่นะครับเลเวลต่ำไปสูงเนาะ ผมจะเฉลี่ยให้ทุกการ์ดเนี่ยอยู่ที่เลเวล14นะครับ ก่อนที่จะอัพไป15เนาะเพราะฉะนั้นผมจะอัพเลย นี่นะครับเวลการ์ดที่ต่ำๆเนี่ยเราอัพไปได้เลยนะฮะ จะอัพไปก่อนนะครับ อัพพวกเวล12ไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นแนวทางสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มเลเวลนะครับเพราะว่าตั้งแต่เลเวล100เนี่ย การอัพเลเวลหนังสือเนี่ยนะครับแบบ จะยากขึ้นเนาะ จะใช้แบบเนี่ยนะครับแต้มเนี่ยในการอัพเลเวลอะยากแบบ เยอะขึ้นเนาะตรงนี้ แต่เราอัพไปเลย อันไหนเวล12เราอัพไปก่อน เผื่อว่าโกไม่พอนะครับ ไปดู companion ก่อนอันไหน12เพราะว่าเวลาเราอัพการ์ดเลเวลแบบ ต่ำๆเนี่ย เขาจะใช้โกน้อยนะครับแต่ว่าเราได้เลเวลแบบ บึมบัมอยู่อะเนี่ยได้เลเวลเยอะนะครับ ดี เพราะว่าการที่อัพการ์ดเลเวลสูงๆเนี่ย ก็จะได้เลเวลแบบพอๆกันเนาะ จะได้แถบเลเวลเนี่ยขึ้นพอๆกันแต่ว่าใช้โกในการอัพอะเยอะกว่านะครับเพราะฉะนั้นเราจะอัพการ์ดที่เลเวลต่ำๆ อันนี้เป็น แนวทางการเพิ่มเลเวลนะครับ ให้กับผู้วิเศษของเรา ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะอัพการ์ดต่อ อ่ะเราจะอัพการ์ดเลเวล13นะครับให้เป็น14ตอนนี้ผม level up แล้วนะครับเป็น113ประมาณนี้นะฮะ เปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมา นิดนึง ทำไมถึงต้องคาไว้ที่เลเวล14ใช่ไหมครับเพราะว่าเผื่อว่าเราแบบ เติมแบบ กิจแฟร์กิจแบบ ประจำ season ประจำปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เขาจะมีหินเนาะเนี่ยหินในอัพนะครับเผื่อว่าเราจะได้เอาใช้หินเนี้ยในการอัพ skill เนาะเพราะฉะนั้นผมจะคาไว้ที่14อุ้ยอันนี้13เดี๋ยวอัพไปให้หมดเลยนะครับ13 13นี่ครับ อันไหนอีก เพราะว่าเรามีแบบเป็นแสนโกแล้วนะทุกคน <laughs> คืออัพไปเถอะ เนาะเก็บไว้ก็แบบเพื่ออะไรนะฮะเพราะยังไงก็ต้องใช้อยู่ดี ยาวๆไปจ้า คุ้มมาก ไม่อยากให้พลาดนะครับเพราะว่าแบบดูสิ เป็นแสนน่ะ กลิ่นนี้คือแบบ พลาดแล้วมันเสียดายมากนะเอาจริงๆน้ำตาจะไหล อ่ะ อันนี้เวล14บวก2นะทุกคนดูดิ มันจะขึ้นตรงนี้เป็น16นะแบบไม่ต้องแปลกใจนะครับ อันนี้ ตอนนี้เราเดี๋ยวเราไปดูคอมพาเนียนน่าจะมี13เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับเพราะว่า ตอนนี้เลเวลเราเนี่ย113ใช่ไหม แล้วคะแนนอยู่ที่นี่นะครับ 10,460เนาะเดี๋ยวมาดูว่าถ้าอัพการ์ดเนี่ย เลเวลนี้นะครับ เพิ่มมา 1,000 นะครับ เพิ่มมา 1,000 แล้วถ้าเกิดว่าอัพการ์ดสูงๆจะเพิ่มไปที่เท่าไหร่ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูการ์ดที่แบบว่าเวลจะ สมมติผมจะอัพ Incendio เนาะ ผมใช้6ตั๋ว ปึ๊บ อันนี้จะไป Incendio เนี่ยจะไปเลเวล17นะครับ ก็ ใช้ 25,000 เนาะ ก็ประมาณพันเดี๋ยวนะ จาก 1,460 เมื่อกี้นะ เพิ่มมา 7,000 กับเท่าไหร่นะ 1,300 นะครับ 1,300 เพราะฉะนั้นเพิ่มมาแบบ อีก 300 อ่ะทุกคน เนาะ ก็แบบเพิ่มมานิดนึง เดี๋ยวนะครับ มีสายเข้า มาต่อนะครับ ก็ เมื่อกี้เพิ่มมาเลเวล 16 เท่าไหร่ไป 17 นะครับ เพิ่มมา 1,300 แต้มนะครับ ถ้าอันไหนที่ขึ้นเลเวล10 ขึ้น 15 มาแล้วนะครับ ผมจะอัพเลย เพราะว่าอันไหนที่ต่ำกว่า 14 เนี่ยผมจะอัพให้เป็น 14 เนาะ เพื่อรอใช้เหรียญนะครับ ที่ได้จากกิจกรรมเนาะ อันนี้ 15 เดี๋ยวผมอัพเลยนะครับ 20,000 เนาะ ถ้าเวล 15 ไป 16 ล่ะ เมื่อกี้ 16 ไป 17 เนาะ 1,300 และอันนี้จะเป็นเท่าไหร่ เป็น เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ 2,700 ใช่ไหม 102,000 12,700 อันนี้ เพิ่มมาอีก 1,000 1,200 นะครับ ก็แสดงว่า เลเวล <laughs> ละ 100 เนาะ ก็คือเลเวล 13 ไป 14 เนี่ย 1,000 ถ้า 14 ไป 15 เนี่ย 1,100 ถ้า 15 ไป 16 เนี่ย 1,200 นะครับ และ 16 ไป 17 เนี่ย ก็คือ 1,300 ก็แสดงว่า 17 ไป 18 ก็ 1,400 นะครับ ประมาณนี้ในการเพิ่มแต่ เดี๋ยวใกล้จะอัพแล้ว เดี๋ยวผมอัพเลยนะฮะ skill หนึ่งเอาเป็น skill 15 นะครับ ไป 16 นี่เลยนะครับ นี่นะครับ เพิ่มแล้ว เดี๋ยวดูซิว่าพอเลเวล114 เนี่ย เวลาอัพการ์ดจะเป็นอย่างที่เราคาดการไว้หรือเปล่า ไปที่ Companion นะครับ เมื่อกี้ 13 ไป 14 ใช่ไหม เนี่ย เวล 13 นะครับ จะขึ้น 14 ต้องเพิ่มมา 1,100 แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ 1,160 เดี๋ยวเราลองอัพดู เพิ่มมา 1,000 เหมือนเดิมนะครับ ก็แสดงว่า เป็นอย่างที่เราคิด อันนี้ 14 แล้วนะครับ เดี๋ยวค้างไว้ก่อน เดี๋ยวอันนี้เราจะใช้เหรียญเลยไหม ผมก็ว่าจะใช้เพชรม่วงอยู่นะครับ แต่ว่า จะเอาไว้อัพ เดี๋ยวอัพเลย เอาเป็นอันไหนดี เดี๋ยวนะ ยังมีอยู่ <laughs> เดี๋ยวเพิ่งเห็น อันนี้ผมก็อัพนะครับ การ์ดแมงมุมคือ การ์ดที่ดูแบบเราไม่ได้เล่น แต่ว่าเราก็ ถ้าเราอยากจะเพิ่มเวลนะครับ เราก็อัพมา จะอัพทุกใบให้เป็น 14 นะครับ 14 ปึ๊บ เมื่อกี้ผมไม่ได้กดทั้งหมดอ่ะ ก็ว่าทำไมแบบขึ้นมาไม่หมดนะทุกคน โอ้ยังเหลือเยอะเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ เหลือกี่ใบฮะ หนึ่งสอง โอ้เยอะเหมือนกันนะ เยอะเหมือนกัน นี่อัพเลย เพราะว่าก็เริ่มจะมาเล่น <laughs> News Commander แล้วเหมือนกัน อัพไปก่อน ก็มีการไหน น้องแรดนี่ก็ใช้แบบเวลาลงกิจกิวได้นะครับ อัพไปเลย อันอื่นเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นเวล 115 เลยไหม น่าจะดีนะครับ อัพโทร แกงเวล12 แล้วอัพให้หมด 12 มาแบบ โอเค 100 เลเวล 115 แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ผมพอละ เพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บโกไว้อัพการ์ดที่กำลังจะ level up นะครับ ก็จะมี รอนะครับ อีก1ใบ นะครับ แล้วก็ กำลังปั้น <laughs> น้องมาติคอให้ 18 นะครับ แล้วก็ Golden Snitch ก็เดี๋ยวจะปั้น Hermione ให้เต็ม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครยังโกเหลือเนี่ย แบบว่าฉันอยากจะซื้อให้หมดเลย ก็นี่เลยนะฮะ ใครอยากจะผลาญ โกเนาะ นี่เลย ผลาญได้ดีมากทุกคน สายเฟอร์นิเจอร์นะครับ คือใครเป็นแบบ สายสร้างบ้านนะ เดี๋ยวนี่นะฮะ อันนี้คือใช้โกเยอะมากนะ แบบ ช่ำๆไปเลยอะ ปาก <laughs> อันเนี้ยคือฉันยังไม่ได้ซื้อ กระถางเลย แต่ว่าที่อยากได้คืออันนี้ อุ๊ยน่ารักนะ ซื้อเลย นี่นะฮะ อุ๊ย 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 น่ารักอะ แบบ แก เข้านะ ก็ คร่าวๆนะครับจบลงไปสำหรับวิธีการอัพเลเวลการ์ดนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะสรุปไปเลยสรุปเลยแล้วกันว่าอันดับแรกนะครับเพื่อนๆจะต้องแบบว่า มี deck นะฮะ มี deck ประจำก่อน3 deck นะครับในการเล่น PVP นะครับเพราะว่าตั้งแต่แต้ม rank เนี่ยแต้ม PVP ตั้งแต่ 8,100 นะฮะเราจะต้องแบน เราจะต้องมี deck ในการเล่นใน3 deck เนาะเพราะฉะนั้นเราควรที่จะอัพการ์ดเนี่ย ให้3 deck เนี้ยนะฮะ เลเวลแบบขึ้นไป18ก่อนนะครับแล้วลำดับต่อไปเนี่ยให้เราเนี่ยอัพการ์ดที่เลเวลแบบต่ำที่สุดเนี่ยนะฮะใช้ Go Up ไปเลยนะฮะเพื่อเป็นการทำให้เลเวลสมุด หนังสือเวทมนต์ของเราเนี่ยนะฮะแบบมีเลเวลที่เพิ่มไวนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเลเวลการ์ดที่ต่ำนะครับ เราจะใช้โกในการอัพเนี่ยน้อยมากๆนะฮะน้อยกว่าพวกเลเวลแบบ17 16 17 18พวกเนี้ยนะฮะจะใช้โกเยอะมากแล้วมันแบบ มันจะทำให้เราเนี่ยเพิ่มเลเวลสมุดเนี่ยได้ช้าลงนะฮะ เพราะว่าการที่เรามี การ์ดไว้เล่นแล้วนะฮะแบบ3 deck แล้วเนี่ย พอเราจะไปเล่น deck อื่นนะครับ มันก็แบบ มันไม่ได้แบบคือถ้าใครบางคนแบบอยากแบบฉันอยากเล่นการนี้ก็เราก็ไม่ว่ากันแต่นี้ผมจะแนะนำวิธีที่จะอัพเลเวลสมุดให้ได้ไวนะครับขอย้ำนะครับเลเวลสมุดให้ได้ไวก็คืออัพการ์ดที่เราไม่ได้เล่นนะครับให้ แบบว่า เลเวลเพิ่มขึ้นมานะครับเท่าๆกันนะครับเฉลี่ยเท่าๆกันเนี่ย จะเป็นการเพิ่มเวลที่ไวมากแล้วก็อย่างบางคนแบบเฮ้ยทำไมแบบฉันเล่นสเนปแล้วโจมตีไม่แรง ก็นี่เลยนะฮะหรือว่า Neville Heal ไม่แรง แล้วฉันเล่นนักเวทแล้วแบบ10 skill แล้วอะอีกฝั่งหนึ่งแบบเลือดยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยเพราะอะไรเพราะว่าเราแบบเลเวลสมุดเราอะแบบไม่ได้สูงเท่าเขานะฮะตรงนี้เพราะว่าบอกตรงว่าผมก็เป็นคนที่ แบบเติมแต่แฟร์เนาะ คือไม่ได้อัพแบบเน้นเลเวลการ์ดสมุดแต่ว่าตอนเนี้ยโกมันแบบได้จาก ความเกลือในการสุ่มกาชาไว้แก <laughs> ฉันเลยมีโกแบบ เอามาอัพการ์ดฉ่ำเลยนะ เลเวลก็เลยแบบสปูสปาร์ตมากนะฮะ <laughs> จะเรียกว่าผลพลอยได้มันก็ไม่ใช่อ่ะมันคือแบบความเกลือในการสุ่มกาชาของฉันเอง <laughs> นะฮะก็วันนี้ผมAzzarAZakuraก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้แบบจะมี trick อะไรแบบดีๆนะฮะก็เดี๋ยวจะมาแชร์นะครับในคลิปอื่นต่อไปนะฮะก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย